สวัสดีครับทุกคน นี่จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่นครปฐม โอ้โห มีเจดีย์ด้วยนะครับทุกคน อันนี้อยู่ที่นครปฐมนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับทุกคน คือแบบว่าสวยงามมากเลย เป็นตัวเมืองนครปฐมนะครับทุกคน ข้างหน้าน่าจะเป็นวัดนะครับ ด้านนี้น่าจะเป็นเจดีย์ สวยงามมากเลยครับทุกคน อันนี้อยู่ที่นครปฐมนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับทุกคน ที่นครปฐม สวยงามจริงๆครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่นครปฐมนะครับ ตอนเช้า ช่วงนี้ไม่ค่อยไปถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับทุกคน เพราะว่าไม่มีเวลาแล้ว ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะได้ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่นครปฐมนะครับทุกคน บรรยากาศที่นครปฐมนะครับ อันนี้ไม่ใช่กรุงเทพนะครับทุกคน มันจะเป็นนอกกรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดนะครับทุกคน ข้างหน้าจะเป็นวัดนะครับ ยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับทุกคน เพราะว่าที่พักกับที่ไปถ่ายคลิปไกลมากเลยครับทุกคน อันนี้อยู่เขตนอกกรุงเทพนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับทุกคน อยู่ที่นครปฐม เป็นตอนเช้าบรรยากาศนะครับ อันนี้ที่จอดรถนะครับ ที่พักนะครับ สวยงามจริงๆ ข้างหลังจะเป็นบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีนครปฐมนะครับทุกคน ข้างหลังจะเป็นบิ๊กซี อันนี้ที่พักนะครับ ที่พักเป็นรายเดือนนะครับทุกคน แพงมากเลยครับ ค่าห้อง ค่ามัดจำ คือแบบว่า 6,000 นะครับทุกคน จะเป็นที่พัก นี่ลานจอดรถนะครับ อันนี้จะเป็นบิ๊กซีนครปฐมนะครับ ใครเคยมาบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ บิ๊กซีนครปฐมนอกกรุงเทพนะครับทุกคน ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ มาอยู่บิ๊กซีนครปฐม นี่ลานจอดรถเยอะมากนะครับ ข้างล่างด้วย นี่จะเป็นที่พักสี่ชั้นนะครับ เขาออกแบบสวยงามจริงๆ ใครที่อยากให้ไปถ่ายคลิปข้างหน้า คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ดู อันนี้จะเป็นวัดนะครับ น่าจะเป็นวัดนครปฐมนะครับทุกคน ใครที่อยากดูเจดีย์คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่นครปฐม ใครที่อยากดูคอมเมนต์กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป พูดผิดพูดถูกหน่อย ขอโทษด้วยนะครับทุกคน มือใหม่ยังไม่ชินกับการทำคลิปนะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้บ่าวยูทูบเบอร์ไทยลาวด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ นครปฐม อันนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับทุกคน ไม่ใช่ตัวเมืองนะครับ จะเป็นนอกกรุงเทพนะครับทุกคน